สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของ เอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ Honda Brio หนึ่งจุดสอง S Minor Change ABS Airbag Gear Auto ปี สองพันสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋งทรงแฮชแบ็ก Honda Brio สีดำสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างใสๆล้อเดิมๆจากศูนย์ยางใหม่ๆทั้ง สี่ เส้น สามารถใช้งานได้ยาวๆ ไฟเลี้ยวติดข้างตัวรถ สีดำรอบคัน ด้านท้ายสวยหรู ชุดแต่งสปอยเลอร์เท่ๆ ไฟเบรกตรงกลางดวงที่ สาม ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุด ห้องสัมภาระกว้างขวางใหม่ๆ บรรจุของได้เยอะ ภายในเรียบหรูดูดี พร้อมเบาะผ้าทูโทนสีครีม สะอาดสะอาด ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยพาวเวอร์ เครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมหน้าจอระบบสัมผัส เกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบาย รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี และเพจเอกออโต้คาร์สระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอกออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ